สวัสดีครับท่านผู้ชม หลงฟาดเรียบ channel นะครับ วันนี้มาตามงานให้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถที่ผมลงคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้มาใส่เครื่องเสียงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาสอบถามราคาให้นะครับ เข้าไปจอดในซอกด้วย นี่นะ วันนี้มาเจอเจ้าของพอดี เดี๋ยวผมไปสอบถามราคาให้นะครับ นี่ผมมาตามงานให้แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าที่อื่นต่อกันแบบนี้หรือเปล่า ใช้แบบ ใช้เกียร์เลยนะครับ ใช้เกียร์ชนกับ ประมาณว่าเกียร์ชนกับเพลาเลยนะครับ ที่อื่นไม่รู้ว่าเป็นแบบเพลาลอยหรือเปล่า ใช้เพลาลอยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่เป็นแบบระบบเกียร์ชนเลยนะ ก็ ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับ นี่ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้เลย ฮะตั้ม เดี๋ยวมาถามเจ้าของให้นะมาแล้วนะ ใส่เครื่องเสียงแล้ว ผมคงเปิดฟังให้ได้ไม่ได้นะครับ เครื่องเสียงนี่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดลิขสิทธิ์มาแล้วครับเจ้าของ นี่
ครับผมสวัสดีครับ
คนต่อ ราคาเท่าไหร่
85,000ครับ ไม่รวมเครื่อง
85,000ไม่รวมเครื่อง
ครับ
ไม่เครื่องอย่างเดียวนะไม่รวมเครื่องอย่างเดียว
ครับผม
ราคา85,000
ไม่มีเครื่อง
ได้แบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลย
ล้อเลย
ล้อไม่ได้แบบนี้ครับล้อ
เป็นล้อกระทะใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่เป็นล้อแบบล้อซื้อเขามาซื้อใส่ต่างหากนะครับ85,000ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับราคาบ้านๆ
แล้วเนี่ยไปแห่อะไรมาเนี่ย
ไปแห่เทียนให้นักเรียนมา
โห นี่ใครสนใจก็เบอร์โทรเบอร์อะไร
0809896599 ครับ
0เดี๋ยวผมไปแปะให้ตรงแคปชั่นนะครับนะครับแคปชั่นหน้าคลิปนะครับ ใครสนใจก็ โทรมาสอบถามช่างได้นะช่างตั้มนะครับอยู่ที่
ท่าลาดครับ
ท่าลาดอำเภอพนมสารคามนะจังหวัดฉะเชิงเทราคนถ่ายก็อยู่นี่แหละครับบางคนก็ถามว่าคนถ่ายอยู่ที่ไหนก็อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับกับช่างนี่แหละ นี่ ก็ถ้าใครอยากดูตอนวิ่งก็ไปเข้าไปดูในช่องแอปดำนะครับ แอปทีทีอ่ะแอปทีทีของผมที่ผมลงไว้อ่ะ นะผมมี วัดไมค์ไว้ด้วยนะ ตอนที่ผมลอง test ดูอ่ะมันทุกปุ๋ยด้วยประมาณ ตันหนึ่งเนาะ
ตันครึ่ง
ตันครึ่งเนาะตันครึ่งยังวิ่งเกือบ100อ่ะท่านผู้ชม คิดดู แล้วตัวเปล่าจะวิ่งขนาดไหน ราคาเป็นไงก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามได้ครับแล้วก็อาจจะลองโทรมาหาช่างโดยตรงก็ได้ช่างตั้มอ่ะ เบอร์โทรก็ตามที่ช่างเขาบอกเมื่อกี้เลยเดี๋ยวผมจะไปแปะใน แคปชั่นหน้าคลิปอีกทีหนึ่ง
ถ้าจะราคาลงมาหน่อยก็ตามสเปคครับ สเปคเหล็ก
ตามสเปคอันนี้สเปคไหนเนี่ย
ฮะ
อันตัวเนี้ย
อันนี้ตัวนี้สเปคมาตรฐานเลย
มาตรฐานเลยใช่ไหม โอ้โห
รองรับได้2 ตัน
นิ่มนะท่านผู้ชม นี่ครับ นิ่มนิ่มนิ่ม เฮ้ยบางที่ที่อื่นเขาต่อกันแบบนี้ป่ะตั้ม
ที่อื่นเขาปีกนกหน้า
เหมือนว่าตัวนี้มันเป็นเพลาลอยใช่ไหม
ใช่มันคล้ายๆเพลาลอย ใช่ใช่มันเป็นคันแข็งอ่ะ
เป็นงานแข็ง อันนี้มันยิงแบบ ชนเพลาเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
ชนเพลาเลย
ชนเพลาล้อชนเพลาล้อเลยนะครับท่านผู้ชม ที่อื่นส่วนมากจะเห็นเป็นวางเพลา
ใช่เพราะว่านั้นจะเป็นแบบ ถ้าใส่ปีกนกมันจะเลี้ยววงแคบไม่ได้
ใส่ปีกนกนะ
ได้น้อย
อ๋อ อันนี้มันเลี้ยวได้เยอะใช่ไหม
ใช่ อย่างไปไร่ไปนาไปเจอถนนเล็กๆเราก็เข้าเลี้ยวเข้าได้
อืม ใช่ใช่มันเห็นบางที่มันแบบเหมือนเพลามันโยงหลายตัว
อ๋องั้นเกียร์พวกเกียร์มิตซูเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกียร์มิตซูต้องผ่านเพลาลอยอีกตัว
เหรอ
เพราะว่าเกียร์มิตซูมันจะซ้าย
อืม อืม สนใจก็โทรมาถามได้หนักไหมพวงมาลัยอ่ะไม่หนักเนาะ
ไม่หนักครับ แต่ตอนนี้หนักเพราะว่ายางแบนอยู่ข้าง
มันไม่น่าหนักนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาทด ทดอยู่สองทดนะครับเนี่ย นี่ระบบไม่หนักนะ เครื่องเป็น ZT 155
400 โปรพลัส
นี่ท่านผู้ชมก็สนใจก็ ถือเงินมาแบงค์เทามา เท่าไหร่วะ80 ใบ นี่
ฮะ
80,000
ใช่ 85,000
85,000ราคาก็แล้วแต่สเปคนะท่านผู้ชมก็ ลองโทรสอบถามก็ดูเอา ก็ได้ถ้าราคา 85,000 ก็สเปคนี้เลยเหล็กค่อนข้างหนา เนาะหายข้องใจกันแล้วเนาะ บางคนคอมเมนต์มาถาม มาตามงานให้เราครับ โทรมาถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจครับช่างเป็นกันเอง ช่างแบบ คุยง่ายครับ งานช่างวันนี้ช่างไม่มีงานครับฝนตก
ฝนตก
ช่างว่าจะเกี่ยวข้าวทำนาด้วยนะช่าง โอ้นี่เครื่องใครอ่ะ
เครื่องซื้อมา
แต่งมายังไง
ยัง ยกมาจากบ้าน
เอามาทำอะไร
รถเครื่องบ้าน เรามาวิทน้ำใช้รถไฟก่อน
เรานึกว่ามาทำรถซิ่ง
เหมือนโครงการวางโครงการไว้แล้ว ซิ่งแน่นอน
แพงไหม
ซื้อมา10,000
เฮ้ยไม่แพง ติดวะ
ฮะ
ติดไหม
ติดรถซื้อมาพร้อมเกียร์พร้อมรถเกียร์ใส่รถเกียร์ขายเข้าไปแล้ว
ฮะ ซื้อมาพร้อมรถเกียร์ด้วย
ซื้อรถพร้อมรถเกียร์20,000
อ๋อ กี่แรงตัวนี้
11แหละ
11แรงใช่ไหม เนี่ยอู่ก็ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม
ลกๆหน่อย
ใครสนใจก็ลองโทรมาได้ครับ รับหลายอย่าง ทำสากกระเบือยันเรือรบนะท่านผู้ชม นี่รถแห่ เอาเนาะใครสนใจก็ลองติดต่อโทรมาสอบถามได้ครับท่านผู้ชม ช่างตั้ม รูปหล่อ
ติดต่อได้ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ